ตอน 1 ปรากฏการณ์ควอนตัมที่ท้าทายเหตุผล เมื่อเราก้าวเข้าสู่โลกของควอนตัม เราจะพบกับความจริงที่ดูเหนือความเป็นจริง เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก นักฟิสิกส์ชาวเยอรมนีผู้ค้นพบหลักความไม่แน่นอน เป็นผู้เปิดประตูสู่โลกที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์เดิมๆ ในโลกควอนตัมอนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้มันเหมือนกับการโยนเหรียญแล้ว ให้มันลอยอยู่ระหว่างหัวและก้อยในเวลาเดียวกัน นีลส์ โบร์นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กกล่าวว่า ถ้าควอนตัมไม่ทำให้คุณหมดสติแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมัน และนี่คือความจริงอย่างยิ่ง ลองนึกภาพอนุภาคเล็กๆ ที่สามารถอยู่สองที่พร้อมกัน หรือทะลุผ่านกำแพงได้โดยไม่ต้องทำลายมัน มันเป็นเรื่องที่ฟังดูเหนือเหตุผลทีเดียว ริชาร์ด ไฟนแมนนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่า ไม่มีใครเข้าใจควอนตัมจริงๆ และนี่คือความจริงที่น่าประหลาดใจโลกของอนุภาคเล็กๆ ไม่เคยทำตามกฎเกณฑ์ที่เราคุ้นเคย ในโลกควอนตัมอนุภาคสามารถมีพฤติกรรมที่ดูเหมือนไร้เหตุผลบางครั้ง มันเป็นคลื่นบางครั้งมันเป็นอนุภาค และบางครั้งมันเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกัน การทดลองของทอมัสยังเกี่ยวกับการแทรกสอดของแสง แสดงให้เห็นว่าอนุภาคสามารถแสดงพฤติกรรมแบบคลื่นได้ราวกับว่า พวกมันกำลังเล่นเกมหลอกตาเรา ตอน 2 การสื่อสารเหนือแสง Quantum Entanglement โลกของควอนตัมมีความลึกลับที่ท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ และการพัวพันเชิงควอนตัมก็เป็นหนึ่งในนั้น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันที่น่ากลัว Spooky Action at a Distance เพราะมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ จอห์น สจวต เบล นักฟิสิกส์ชาวไอริชพิสูจน์ให้เห็นว่าอนุภาคคู่สามารถเชื่อมโยงกันแบบลึกลับแม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าคุณมีคู่แฝดอนุภาคที่แยกออกจากกันไกลถึงปลายจักรวาลพอคุณวัดค่าของอนุภาคตัวหนึ่ง อนุภาคอีกตัวจะเปลี่ยนแปลงทันทีโดยไม่มีการส่งสัญญาณ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าการพัวพันเชิงควอนตัมอาจเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีการสื่อสารในอนาคต เขาสามารถส่งข้อมูลผ่านอนุภาคที่พัวพันกันได้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าอนุภาคที่พัวพันกันจะมีคุณสมบัติที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น แม้ว่าจะถูกแยกออกจากกันไปไกลแค่ไหนก็ตาม เออร์วิน โชดิงอาร์เรียกการพัวพันนี้ว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของกลศาสตร์ควอนตัม เพราะมันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับความเป็นจริง มีการทดลองมากมายที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการสื่อสารเหนือแสงนี้เป็นเรื่องจริงอนุภาค สามารถส่งผลกระทบต่อกันทันที โดยไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทาง ตอน 3 ความลึกลับของอนุภาคมูลฐาน อนุภาคมูลฐานคือปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของนักวิทยาศาสตร์มาช้านาน เรามาค้นหาความลึกลับของพวกมันกันเลย เมอรีเจล แมนนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันผู้คิดค้นทฤษฎีควาร์กเป็นผู้เปิดเผยความลับของอนุภาคมูลฐาน เป็นคนแรกเขาค้นพบว่าโปรตอนและนิวตรอนไม่ใช่อนุภาคขั้นสุดท้าย แต่ประกอบด้วยอนุภาคเล็กกว่าที่เรียกว่าควาร์ก ลองนึกภาพนี้ ควาร์กเป็นเหมือนตัวต่อเลโก้ขนาดเล็กที่สุดในจักรวาลมันเชื่อมต่อกันเพื่อสร้างอนุภาคต่างๆ แต่ไม่เคยปรากฏตัวอย่างอิสระ พีเตอร์ ฮิกส์นักฟิสิกส์ชาวสกอตแลนด์ได้ทำนายการมีอยู่ของฮิกโบซอน หรือที่เรียกว่าอนุภาคพระเจ้า ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการอธิบายว่าทำไมอนุภาคถึงมีมวล นักวิทยาศาสตร์ที่เซิร์นใช้เครื่องเร่งอนุภาค Large Hadron Collider ในการค้นหาอนุภาคลึกลับเหล่านี้ โดยการชนอนุภาคที่ความเร็วใกล้แสง ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ธรรมชาติของอนุภาคคือความไม่แน่นอน และนี่คือความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราพยายามศึกษาอนุภาคก็ยิ่งดูลึกลับมากขึ้น มีอนุภาคมูลฐานหลายประเภท เช่นเลปตอนควาร์กโบโซนแต่ละตัว มีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันบางตัว มีประจุบางตัวไม่มีบางตัว มีมวลบางตัวไร้มวล การค้นพบอนุภาคมูลฐานทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความซับซ้อนและลึกลับมากกว่าที่เราเคยคิดแต่ละอนุภาค เป็นเหมือนปริศนาที่รอการเปิดเผย ตอน 4 การสั่นสะเทือนของอนุภาค เราจะมาสำรวจการสั่นสะเทือนที่ซ่อนอยู่ในระดับลึกสุดของสสาร การสั่นสะเทือนของอนุภาค ลูอิส เดอบรอยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค้นพบว่าอนุภาคไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ แต่เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงาน มันเหมือนกับเส้นเสียงที่สั่นสะเทือนในอากาศ แต่เล็กมากจนเราแทบมองไม่เห็น เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอกเราว่า ยิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งของอนุภาค เราก็ยิ่งทำให้โมเมนตัมของมันไม่แน่นอน มันเป็นเหมือนการพยายามจับลมใส่ขวด ลองนึกภาพนี้ อนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้บางครั้ง มันเป็นคลื่นบางครั้งมันเป็นอนุภาค และบางครั้งมันเป็นทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ธรรมชาติของอนุภาคคือความไม่แน่นอน การสั่นสะเทือนเหล่านี้ทำให้โลกควอนตัมดูเหมือนโลกแห่งมายากล นีลส์ โบอธิบายว่าอนุภาคไม่ได้มีตำแหน่งที่แน่นอน แต่มีเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้น มันเหมือนกับการทอยลูกเต๋าที่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็น แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่า พลังงานไม่ได้ต่อเนื่องแต่เป็นชุดเล็กๆที่เรียกว่าควอนตัม ซึ่งสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์พบว่าการสั่นสะเทือนของอนุภาค เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลแต่ละการสั่นสะเทือนเป็นเหมือนภาษาลับที่รอการถอดรหัส ตอน 5 เครือข่ายควอนตัม การเชื่อมต่อที่เหนือจินตนาการ เครือข่ายลึกลับที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาลกำลังรอการค้นพบ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันที่น่ากลัว Spooky Action at a Distance เพราะมันท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ จอห์น สจวต เบล นักฟิสิกส์ชาวไอริชพิสูจน์ให้เห็นว่าอนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันอย่างลึกลับแม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง ลองนึกภาพนี้ คุณมีคู่แฝดอนุภาคที่แยกออกจากกันไกลถึงปลายจักรวาลพอคุณวัดค่าของอนุภาคตัวหนึ่ง อนุภาคอีกตัวจะเปลี่ยนแปลงทันทีโดยไม่มีการส่งสัญญาณ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าการพัวพันเชิงควอนตัมอาจเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีการสื่อสารในอนาคต เขาสามารถส่งข้อมูลผ่านอนุภาคที่พัวพันกันได้ เออร์วิน โชรดิงอาร์เรียกการพัวพันนี้ว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของกลศาสตร์ควอนตัม เพราะมันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับความเป็นจริง แม็กซ์ แพลงค์เชื่อว่าการเชื่อมต่อนี้เป็นหลักฐานว่ามีบางสิ่งที่เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกันนอกเหนือจากสิ่งที่เรามองเห็น นักทฤษฎีบางคนเสนอว่าเครือข่ายควอนตัมนี้ อาจเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาลเหมือนกับเส้นใยที่มองไม่เห็นแต่แนบแน่น แต่ละการค้นพบยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 6 การสั่นสะเทือนแห่งความเป็นจริง โลกควอนตัมเป็นเหมือนเส้นเสียงที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา เรามาฟังเสียงลึกลับของความเป็นจริงกันเลย นีลส์ โบร์นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กกล่าวว่า ความเป็นจริงไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่เราสังเกต และนี่คือหัวใจของความลึกลับในควอนตัม เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอก เราว่ายิ่งเราพยายามวัดบางสิ่งเราก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น มันเหมือนกับการใช้ค้อนทุบกระจกแล้วหวังว่ากระจกจะไม่แตก ลองนึกภาพนี้ อนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้มันเป็นเหมือนการโยนเหรียญแล้ว ให้มันลอยค้างอยู่ระหว่างหัวและก้อย ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ไม่มีใครเข้าใจควอนตัมจริง ๆ ซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่า จิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงพลังงาน และความคิดอาจเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิด การสั่นสะเทือนของอนุภาคทำให้เรามองเห็นว่าความเป็นจริงไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน แต่เป็นเพียงความน่าจะเป็นที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการสังเกตการสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรากำลังสังเกตได้ราวกับว่าความเป็นจริงกำลังเต้นรำตามจังหวะของเรา ตอน 7 ขอบเขตของความไม่แน่นอน เส้นแบ่งระหว่างความเป็นไปได้กับความเป็นจริงนั้นบางเบามากในโลกควอนตัม เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กนักฟิสิกส์ชาวเยอรมนีค้นพบหลักความไม่แน่นอนที่เปลี่ยนแปลงทั้งวงการวิทยาศาสตร์ เขาบอกเราว่ายิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งของอนุภาค เราก็ยิ่งทำให้โมเมนตัมของมันไม่แน่นอน ลองนึกภาพนี้ การวัดอนุภาคเป็นเหมือนการพยายามจับลมใส่ขวดยิ่งคุณบีบขวดลมก็ยิ่งหลุดออกไป ยิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งอนุภาคก็ยิ่งกระจัดกระจาย นีลส์ โบกล่าวว่า ถ้าควอนตัมไม่ทำให้คุณหมดสติแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมัน และนี่คือความจริงอย่างยิ่ง ริชาร์ด ไฟนแมนเคยเปรียบเทียบว่าอนุภาคเป็นเหมือนเด็กซุกซน พวกมันจะทำตัวแปลกๆทันทีที่เรามอง มันเหมือนกับเด็กที่กำลังเล่นซ่อนหา แต่พอถูกจับได้ก็เปลี่ยนท่าทางทันที แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่าความไม่แน่นอนนี้ ไม่ใช่ข้อจำกัดของการวัด แต่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของธรรมชาติ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แม้จะไม่ชอบแนวคิดนี้ แต่ก็ยอมรับว่าหลักความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่ท้าทายความคิดทางวิทยาศาสตร์อย่างมาก นักวิทยาศาสตร์พบว่าขอบเขตของความไม่แน่นอนนี้ ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นประตูสู่ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ตอน 9 เงาแห่งความเป็นจริง ความเป็นจริงไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็น แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการรับรู้ จอห์น วีเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันเคยกล่าวว่า ไม่มีปรากฏการณ์ทางกายภาพจนกว่าจะมีการสังเกต และนี่คือประตูสู่ความลึกลับของควอนตัม ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าความเป็นจริงเป็นเหมือนภาพยนตร์ที่ยังไม่ได้ฉาย และการสังเกตของเราคือเครื่องฉายที่ทำให้ภาพปรากฏขึ้น นีลส์ โบเชื่อว่าอนุภาคไม่มีตำแหน่งที่แน่นอนจนกว่าจะมีการวัดมันเหมือนกับการทอยลูกเต๋าที่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็น เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอก เราว่ายิ่งเราพยายามวัดบางสิ่งเราก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ไม่มีใครเข้าใจควอนตัมจริงๆ ซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย แม็กซ์ แพลงค์เชื่อว่าจิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงพลังงาน และความคิดอาจเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แม้จะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ แต่ก็ยอมรับว่าควอนตัมเป็นสิ่งที่ท้าทายความคิดทางวิทยาศาสตร์อย่างมาก แต่ละการค้นพบยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าความเป็นจริงเป็นเพียงเงาบางๆของสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ ตอน 10 การสั่นสะเทือนของข้อมูล ข้อมูลอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่สั่นสะเทือนอยู่ในจักรวาลลึกลับนี้ จอห์น วีเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันเสนอแนวคิดที่น่าตื่นเต้นว่า จักรวาลเกิดจากข้อมูล เขาเชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลอาจเป็นเพียงการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าจักรวาลเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ที่กำลังประมวลผลข้อมูลอย่างต่อเนื่อง และเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการประมวลผลนั้น แม็กซ์ แพลงค์เชื่อว่าจิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างและประมวลข้อมูลเขาถึงกับกล่าวว่า จิตสำนึกคือรากฐานของทุกสิ่ง เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอก เราว่าข้อมูลไม่ได้เป็นสิ่งคงที่แต่เป็นการสั่นสะเทือนของความเป็นไปได้ ริชาร์ด ไฟนแมนเคยอธิบายว่าอนุภาคเป็นเหมือนชุดข้อมูลที่กำลังสั่นสะเทือนมันเปลี่ยนแปลงและปรับตัวอยู่ตลอดเวลา อมิต โกสวามีนักฟิสิกส์ควอนตัมเชื่อว่าจิตสำนึกไม่ได้เกิดจากสมอง แต่สมองเป็นเพียงตัวรับสัญญาณของข้อมูลที่กว้างใหญ่กว่านั้น มิชิโอ เคคูเสนอว่าข้อมูลอาจเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงเราเข้ากับมิติอื่น ๆ เหมือนกับเส้นใยที่มองไม่เห็นแต่เชื่อมโยงทุกสิ่ง แต่ละการสั่นสะเทือนของข้อมูลยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 11 เครือข่ายที่มองไม่เห็น เครือข่ายลึกลับที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาลกำลังรอการค้นพบ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่ามีบางสิ่งเชื่อมโยงอนุภาคเข้าด้วยกันแบบที่เราไม่เคยคิด การพัวพันเชิงควอนตัมแสดงให้เห็นว่ามีเครือข่ายที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงทุกสิ่ง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันที่น่ากลัว Spooky Action at a Distance เพราะมันท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ ลองนึกภาพนี้ คุณมีคู่แฝดอนุภาคที่แยกออกจากกันไกลถึงปลายจักรวาลพอคุณวัดค่าของอนุภาคตัวหนึ่ง อนุภาคอีกตัวจะเปลี่ยนแปลงทันทีโดยไม่มีการส่งสัญญาณ จอห์น สจวต เบล นักฟิสิกส์ชาวไอริชพิสูจน์ให้เห็นว่าอนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันอย่างลึกลับแม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง เออร์วิน โชรดิงอาร์เรียกการพัวพันนี้ว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของกลศาสตร์ควอนตัม เพราะมันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับความเป็นจริง แม็กซ์ แพลงค์เชื่อว่ามีบางสิ่งเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกันนอกเหนือจากสิ่งที่เรามองเห็น มิชิโอ เคคูเสนอว่าเครือข่ายนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา ริชาร์ด ไฟนแมนกล่าวว่ายิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย แต่ละการค้นพบยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 12 การสั่นสะเทือนของพลังงาน พลังงานไม่ใช่สิ่งที่อยู่นิ่ง แต่เป็นการสั่นสะเทือนที่ไม่หยุดนิ่งในจักรวาล แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมค้นพบว่าพลังงานไม่ได้ต่อเนื่องแต่เป็นชุดเล็กๆที่เรียกว่าควอนตัม ซึ่งสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพนี้ พลังงานเป็นเหมือนเส้นเสียงที่กำลังสั่นสะเทือนบางครั้งดังมากบางครั้งเบามาก แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง ลูอิส เดอบรอยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค้นพบว่าอนุภาคไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ แต่เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงาน ริชาร์ด ไฟนแมนเคยอธิบายว่า พลังงานเป็นเหมือนตัวนักเต้นที่เต้นรำอยู่ตลอด เวลามันเปลี่ยนแปลงปรับตัวและสั่นสะเทือนไปทั่วจักรวาล เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอกเราว่า พลังงานไม่มีตำแหน่งที่แน่นอนมันอยู่ทุกที่และไม่อยู่ที่ไหนเลย นีลส์ โบเชื่อว่า พลังงานเป็นภาษาลับของจักรวาลมันสื่อสารผ่านการสั่นสะเทือนที่เราไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด มิชิโอ เคคูเสนอว่า พลังงานอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมโยงเราเข้ากับมิติอื่น ๆ เหมือนกับเส้นใยที่มองไม่เห็นแต่เชื่อมโยงทุกสิ่ง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แม้จะไม่เห็นด้วยกับบางแนวคิด แต่ก็ยอมรับว่าพลังงานมีความลึกลับที่เรายังไม่เข้าใจ แต่ละการสั่นสะเทือนของพลังงานยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 13 พรมแดนของความเป็นจริง ความเป็นจริงไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน แต่เป็นเพียงความน่าจะเป็นที่กำลังสั่นสะเทือน นีลส์ โบนักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กกล่าวว่า ความเป็นจริงไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่เราสังเกต และนี่คือหัวใจของความลึกลับในควอนตัม ลองนึกภาพนี้ จินตนาการว่าความเป็นจริงเป็นเหมือนม่านหมอกที่เปลี่ยนแปลงไปตามการสังเกตของเรา มันไม่มีรูปร่างที่แน่นอน จอห์น วีเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันเสนอว่า ไม่มีปรากฏการณ์ทางกายภาพจนกว่าจะมีการสังเกต ซึ่งท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอก เราว่ายิ่งเราพยายามวัดบางสิ่งเราก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น มันเหมือนการใช้ไม้บรรทัดวัดลมในอากาศ ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ไม่มีใครเข้าใจควอนตัมจริงๆ ซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย แม็กซ์ แพลงค์เชื่อว่าจิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงเขาถึงกับกล่าวว่า จิตสำนึกคือรากฐานของทุกสิ่ง มิชิโอ เคคูเสนอว่าความเป็นจริงอาจเป็นเพียงการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ที่เรายังไม่เข้าใจ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์แม้จะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ แต่ก็ยอมรับว่าควอนตัมเป็นสิ่งที่ท้าทายความคิดทางวิทยาศาสตร์อย่างมาก แต่ละการค้นพบยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าพรมแดนของความเป็นจริงนั้นบางเบาและยืดหยุ่นมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 14 การสังเกตการพลังแห่งจิตสำนึก จิตสำนึกอาจมีพลังมากกว่าที่เราเคยคิดในโลกของควอนตัมการสังเกต สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ จอห์น วีเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันกล่าวว่า ไม่มีปรากฏการณ์ทางกายภาพจนกว่าจะมีการสังเกต ซึ่งเป็นแนวคิดที่ท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ ลองนึกภาพนี้ สมมติว่าอนุภาคเป็นเหมือนเหรียญที่กำลังหมุนมันจะอยู่ระหว่างหัวและก้อยจนกว่าคุณจะมองและตัดสินว่ามันหงายหรือคว่ำ เออร์วิน ชโรดิงอาร์นำเสนอการทดลองแมวในกล่องที่โด่งดัง เพื่อแสดงให้เห็นว่าอนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันจนกว่าจะมีการสังเกต แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่าจิตสำนึกมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงเขาถึงกับกล่าวว่า จิตสำนึกคือรากฐานของทุกสิ่ง เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอกเราว่าการสังเกตสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรากำลังสังเกตได้ นีลส์ โบร์เชื่อว่าความเป็นจริงไม่ได้เกิดขึ้นจนกว่าจะมีการสังเกต มันเหมือนกับการวาดภาพที่ยังไม่สมบูรณ์จนกว่าจะมีผู้มองเห็น ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ไม่มีใครเข้าใจควอนตัมจริงๆ ซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย มิชิโอ เคคูเสนอว่าจิตสำนึกอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติอื่นๆที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา แต่ละการสังเกตยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจิตสำนึกมีพลังในการสร้างและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 15 รหัสลับของการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนคือภาษาลับของจักรวาล ภาษาที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ลูอิส เดอบรอยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค้นพบว่าอนุภาคไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ แต่เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงาน มันเหมือนกับเส้นเสียงที่สั่นสะเทือนในอากาศ แต่เล็กมากจนเราแทบมองไม่เห็น ลองนึกภาพนี้ ทุกสิ่งในจักรวาลกำลังสั่นสะเทือนเป็นจังหวะเดียวกันเหมือนกับวงออเคสตราขนาดยักษ์ย้ายที่กำลังบรรเลงเพลงลึกลับ เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอก เราว่ายิ่งเราพยายามวัดการสั่นสะเทือนเราก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงมัน มันเหมือนการพยายามจับลมใส่ขวด ริชาร์ด ไฟนแมนเคยอธิบายว่าอนุภาคเป็นเหมือนนักเต้นที่เต้นรำอยู่ตลอด เวลามันเปลี่ยนแปลงปรับตัวและสั่นสะเทือนไปทั่วจักรวาล นีลส์ โบเชื่อว่าการสั่นสะเทือนเป็นภาษาลับของธรรมชาติที่ซ่อนความลับของจักรวาลไว้ในแต่ละจังหวะการสั่น แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่าพลังงานไม่ได้ต่อเนื่องแต่เป็นชุดเล็กๆที่เรียกว่าควอนตัม ซึ่งสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา มิชิโอ เคคูเสนอว่าการสั่นสะเทือนอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมโยงเราเข้ากับมิติอื่นๆ เหมือนกับเส้นใยที่มองไม่เห็นแต่เชื่อมโยงทุกสิ่ง แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าการสั่นสะเทือนของอนุภาคสามารถสื่อสารข้อมูลได้โดยไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทาง แต่ละการสั่นสะเทือนยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 16 เครือข่ายที่มองไม่เห็น มีบางสิ่งเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เครือข่ายลึกลับที่รอการค้นพบ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าอนุภาคสามารถสื่อสารกันแบบทันทีทันใดแม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการพัวพันที่น่ากลัว Spooky Action at a Distance เพราะมันท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ ลองนึกภาพนี้ คุณมีคู่แฝดอนุภาคที่แยกออกจากกันไกลถึงปลายจักรวาลพอคุณวัดค่าของอนุภาคตัวหนึ่งอนุภาคอีกตัวจะเปลี่ยนแปลงทันทีโดยไม่มีการส่งสัญญาณ จอห์น สจวต เบล นักฟิสิกส์ชาวไอริชพิสูจน์ให้เห็นว่าอนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันอย่างลึกลับแม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง เออร์วิน โชรดิงอาร์เรียกการพัวพันนี้ว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของกลศาสตร์ควอนตัม เพราะมันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับความเป็นจริง แม็กซ์ แพลงค์เชื่อว่ามีบางสิ่งเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกันนอกเหนือจากสิ่งที่เรามองเห็น มิชิโอ เคคูเสนอว่าเครือข่ายนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรามันเหมือนกับเส้นใยที่มองไม่เห็นแต่เชื่อมโยงทุกสิ่ง ริชาร์ด ไฟนแมนกล่าวว่ายิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย แต่ละการค้นพบยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าจักรวาลมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 17 พลังงานแห่งความคิด ความคิดอาจมีพลังมากกว่าที่เราเคยคิดในโลกของควอนตัมความคิดอาจเป็นพลังงานที่สามารถสั่นสะเทือนได้ แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมกล่าวว่า จิตสำนึกคือรากฐานของทุกสิ่ง เขาเชื่อว่าความคิดไม่ใช่เพียงกระบวนการทางสมอง แต่เป็นพลังงานที่มีอำนาจในการสร้างความเป็นจริง ลองนึกภาพนี้ ความคิดเป็นเหมือนคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนไปทั่วจักรวาลสามารถเปลี่ยนแปลงและสร้างความเป็นจริงรอบตัวเราได้ อมิต โกสวมีนักฟิสิกส์ควอนตัมเชื่อว่าจิตสำนึกไม่ได้เกิดจากสมอง แต่สมองเป็นเพียงตัวรับสัญญาณของพลังงานความคิดที่กว้างใหญ่กว่านั้น เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอกเราว่าการสังเกตและความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรากำลังสังเกตได้ จอห์นวีเลอร์เสนอว่า ไม่มีปรากฏการณ์ทางกายภาพจนกว่าจะมีการสังเกต ซึ่งบ่งบอกถึงอำนาจของความคิดในการสร้างความเป็นจริง มิชิโอเคคูเสนอว่าความคิดอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมโยงเราเข้ากับมิติอื่น ๆ เหมือนกับเส้นใยที่มองไม่เห็นแต่เชื่อมโยงทุกสิ่ง ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ไม่มีใครเข้าใจควอนตัมจริง ๆ ซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราศึกษาเราก็ยิ่งพบว่ามีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกมากมาย นีลส์โบเชื่อว่าความคิดเป็นพลังงานที่สามารถสั่นสะเทือนและสร้างความเป็นจริงได้ แต่ละการค้นพบยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าพลังงานความคิดมีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ตอน 18 จุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้ ทุกอนุภาคในจักรวาลเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ลูอิส เดอบรอยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค้นพบว่าอนุภาคไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ แต่เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงานที่มีความเป็นไปได้นับไม่ถ้วน ลองนึกภาพนี้ อนุภาคเป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดออกสู่จักรวาลแห่งความเป็นไปได้มันไม่มีสถานะที่แน่นอน แต่มีทุกสถานะพร้อมกัน เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กกับหลักความไม่แน่นอนของเขาบอกเราว่า เราไม่สามารถกำหนดตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคได้พร้อมกัน นีลส์โบเชื่อว่าอนุภาคเป็นเพียงความน่าจะเป็นมันเหมือนกับการทอยลูกเต๋าที่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้ ริชาร์ด ไฟนแมนเคยกล่าวว่า ธรรมชาติของอนุภาคคือความไม่แน่นอน มันคือการเต้นรำของความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่า พลังงานไม่ได้ต่อเนื่องแต่เป็นชุดเล็กๆ ที่เรียกว่าควอนตัม ซึ่งเปิดประตูสู่โลกแห่งความเป็นไปได้ มิชิโอเคคูเสนอว่า แต่ละอนุภาคอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติอื่นๆ เหมือนกับเส้นใยที่เชื่อมโยงความเป็นไปได้ทั้งหมด จอห์นวีเลอร์เชื่อว่าไม่มีปรากฏการณ์ทางกายภาพจนกว่าจะมีการสังเกต ซึ่งหมายความว่าเราสามารถสร้างความเป็นไปได้ด้วยตัวเอง แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าอนุภาคสามารถดำรงอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันเป็นประตูสู่จักรวาลแห่งความเป็นไปได้ ตอน 19 เส้นทางแห่งความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังแห่งความเป็นไปได้ เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กนักฟิสิกส์ชาวเยอรมนี ค้นพบหลักความไม่แน่นอนที่เปลี่ยนแปลงวงการวิทยาศาสตร์ตลอดกาล เขาบอกเราว่ายิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งของอนุภาค เราก็ยิ่งทำให้โมเมนตัมของมันไม่แน่นอน ลองนึกภาพนี้ การวัดอนุภาคเป็นเหมือนการพยายามจับลมใส่ขวดยิ่งคุณบีบขวงลมก็ยิ่งหลุดออกไป ยิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งอนุภาคก็ยิ่งกระจัดกระจาย นีลส์โบกล่าวว่า ถ้าควอนตัมไม่ทำให้คุณหมดสติแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมัน และนี่คือความจริงอย่างยิ่ง ริชาร์ด ไฟนแมนเคยเปรียบเทียบว่าอนุภาคเป็นเหมือนเด็กซุกซน พวกมันจะทำตัวแปลกๆทันทีที่เรามอง มันเหมือนกับเด็กที่กำลังเล่นซ่อนหา แต่พอถูกจับได้ก็เปลี่ยนท่าทางทันที แม็กซ์ แพลงค์ผู้ก่อตั้งทฤษฎีควอนตัมเชื่อว่าความไม่แน่นอนนี้ ไม่ใช่ข้อจำกัดของการวัด แต่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของธรรมชาติ มิชิโอ เคคูเสนอว่าความไม่แน่นอนอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมิติอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา ลูอิส เดอบรอย นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสค้นพบว่าอนุภาคไม่ใช่เพียงจุดเล็ก ๆ แต่เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงานที่มีความเป็นไปได้นับไม่ถ้วน จอห์น วีเลอร์เชื่อว่าความไม่แน่นอนเป็นภาษาลับของจักรวาลที่รอให้เราค้นพบและเข้าใจ แอนทอน ซีลิงอาร์นักควอนตัมระดับโลกค้นพบว่าความไม่แน่นอนคือประตูสู่โลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด ตอน 20 จุดหมายปลายทางแห่งความเป็นไปได้ เส้นทางแห่งความไม่แน่นอนนำเราสู่ขอบฟ้าที่ไร้ขีดจำกัด อลัน ทูริงเคยกล่าวว่า "Machines will compete with humans in all purely intellectual fields." แต่ความจริงคือ โลกแห่งควอนตัมท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยรู้ สตีเวน ฮอว์คิงเชื่อว่าจักรวาลคือปริศนาที่รอการเฉลย และความไม่แน่นอนคือกุญแจสำคัญ เขาเปรียบเทียบว่าความรู้ทางควอนตัมเป็นเหมือนการแกะรอยปริศนาที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ การเดินทางของเราผ่านโลกควอนตัมเผยให้เห็นว่าความไม่แน่นอนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่เปิดประตูสู่มิติใหม่ของความเป็นไปได้ คาร์ล เซแกนเคยกล่าวว่า "The cosmos is within us. We are made of stardust." และตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรายังเป็นส่วนหนึ่งของความลี้ลับแห่งควอนตัม โรเจอร์ เพนโรส นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ เสนอว่าจิตสำนึกของเรามีความเชื่อมโยงกับกลไกควอนตัมอย่างลึกซึ้ง เขาเชื่อว่าสมองของเราทำงานบนพื้นฐานของความไม่แน่นอนที่ซับซ้อนราวกับเป็นเครื่องคำนวณควอนตัมขนาดเล็ก คาร์โล โรลี นักฟิสิกส์ชาวอิตาลีบอกเราว่าเวลาและพื้นที่ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนตายตัว แต่เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของอนุภาค เขาเปรียบเทียบว่าจักรวาลเป็นเหมือนเครือข่ายแห่งความสัมพันธ์ที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เลเนอร์ด ซัสไคนด์ผู้บุกเบิกทฤษฎีสตริงกล่าวว่า เรายังมีอีกมากมายที่ต้องค้นพบ ทุกคำถามที่เราตอบได้จะนำไปสู่คำถามใหม่ที่ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น เราได้เดินทางข้ามผ่านโลกแห่งควอนตัมสำรวจความไม่แน่นอน และค้นพบว่าโลกนี้ไร้ขีดจำกัด เดวิด ดอยช์นักฟิสิกส์ทฤษฎีคนสำคัญบอกเราว่าความรู้คือการสร้างสรรค์และความไม่แน่นอนคือพลังแห่งการสร้างสรรค์นั่นเอง คำถามสุดท้าย คุณพร้อมจะก้าวข้ามขอบเขตของความเป็นไปได้หรือยัง จงอย่ากลัวความไม่แน่นอน เพราะนั่นคือภาษาลับของจักรวาล